อ่าแม่ชีอยู่ก่อนค่ะแม่แม่ชีนั่งนั่งนั่งส้นเท้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้อันนี้มานั่งข้างข้างหน้าอ่ามานั่งค่ะทีเนี้ยอ่าเชิญค่ะนั่นแหละกลุ่มของน้องนะคะ กลุ่มลอนดอนนะคะ กลุ่มลอนดอนนะคะ
ญาติโยมจะมาถ่ายรูปหมู่นะคณะนั่งพับเพียบ
อ่ะ
เทียบได้เลย
โอเคค่ะ
โยมอิงเจ้าภาพ
อ่าเจ้าภาพลอนดอนค่ะ เชิญค่ะ
ใครมานั่งถ่ายรูปก็จะรวยมากกว่าเดิมนะโยมนะ
อ่าเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ <laughs> เชิญค่ะ เดี๋ยวใจเย็นค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปแจม โอเคนะคะอาเชิญค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เข้าเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ให้กลุ่มลอนดอนเข้ามาก่อน มาทางนี้มั่งก็ได้ค่ะ <laughs> ทางนี้ขาดความอุ่นๆค่ะ มาฝั่งนี้ก็ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ ได้แล้วนะอ่าเอางั้นทีนี้ก็เข้าไปหมดเลยไป เข้าไปเลย เข้าอีกทีหนึ่งนะคะ ไปเจ๊แก้ว คุณเล็ก อ่ะ ไม่รู้ทีก็อยากเข้าก็เข้านะตอนนี้ <laughs> อ่ะเชิญค่ะ เนี่ยหลวงพ่อท่านเชิญแล้วเข้าไปนั่งนั่งก่อนค่ะ อย่าเพิ่งออกนะคะ นั่งอย่างนั้นแหละค่ะ โอเคค่ะ อ่าเกาะเกาะกลุ่มกันเนาะอ่าข้างหลังก็นั่งส้นเท้าตัวเองนะคะ ข้างหลังนั่งส้นเท้านะคะอ่าจะได้เห็นเห็นเนาะโอเคค่ะ นั่งส้นเท้านิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
So if you like to join, you come to sit in front. หลังนั่งมาเลยนั่ง Uh, David, can you come stand beside beside the monk?
Uh, David, you can stand there beside, please. A bit.
อาโยมต้น
ไปไหนกันหมดวะค่ะเชิญค่ะผู้ชายค่ะ มานั่งถ่ายรูปไหมคะ
อาโยมจอย
ไปยืนข้างหลังค่ะ ยืนข้างหลังเลยค่ะเนาะ
โยมพนิดา
อ่า ยืนเลย
แม่ครัว
ยืนก็ได้ค่ะลูกยืนก็ได้นะคะ
จิตอาสาวัดโยมพีท
โอเค นะอ่าเชิญค่ะ เชิญค่ะ
Uh, uh, Vietnamese people, yeah, you come from Vietnam, so the private I would like you to to in the, in group of friends, yeah. คุณนีน่า
เขาสอบกรรมฐานอยู่
yeah, come, please come join, sit down. Yeah, all all group photo, yeah, yeah.
ได้ได้ได้เห็นหมดอ่า เห็นหมดเลยเห็นหมดมานั่งหมดเลยทีเดียว เอาเป็นภาพนิ่งเลยโยม
ถ้าไม่นิ่งถ้าเห็นไม่หมดโยมก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะของโยม
ถ่ายวิดีโอจะดูยากถ้าเป็นภาพนิ่งถ่ายทีละช็อตทีละช็อต
<laughs> มันได้ไม่หมดเจ้าค่ะ
เอาทีละช็อต
อ๋อถ้าเอาทีละช็อตเนาะ อันนะ เชิญนะคะงั้นก็เอาทีละช็อตเนาะอันนะ
หนึ่งสองสามนะโยมนะ
หนึ่งเอาของใครก่อนคะของทางนี้เนาะ ขอโยมหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาฝั่งนี้นะท่านบอกว่ามันไม่ได้ก็ต้องเอาทีละช็อตนะคะ โอเคค่ะ ทางนี้ช็อตหนึ่ง สาธุค่ะสาธุค่ะ
โอเค ไป
อ๋อได้แล้วค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อได้หมดแล้วเจ้าค่ะท่าน สาธุเจ้าค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
เอาหันหน้าไปฝั่งทางโน้นนะคะอย่าเพิ่งลุกออกแล้วก็กราบพระพร้อมๆกันนะคะ
อ่า อ่า อ่า
สาธ
สาธุ
ุ
เดี๋ยวไปอนุโมทนาบัตรเดี๋ยวส่ง ยอดทั้งหมดเท่าไหร่นะโยมไม่ไม่กี่โยม อันนี้โยมส่งส่งไลน์มาบอกแล้วจะมาส่งบอกก็มีที่อาตมาที่อยู่โยมโยมเองจะส่ง ส่งไปอนุโมทนาบัตรที่โยมเองก่อน ยอดนิ่งเมื่อไหร่ก็ไปขอถึงพรุ่งนี้โยมเข้ามาเรื่อยๆ เออจำได้ จะมีที่ของมาเลยนะ
อ๋อ หนูอันนั้นมันไม่ใช่เจนะคะลูกปลา กินได้ไหมคะโอเคค่ะโอเคตัวตีค่ะ
ไม่เจอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เจฝั่งนี้ หนูแค่กินไข่ไม่ได้อย่างเดียวเหรอคะ อะไรนะนัดเหรอคะอ๋อนัดไม่ได้โอเคค่ะโอเคเป็นภูมิแพ้ หนูถามแล้วกันนะคะหนูต้องการตักอะไรแล้วหนูถามนะแล้วกันนะจะได้บอกให้เนาะโอเค บอกว่าอ่านะหนูชอบอันนี้มีนัดมีไข่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนะจะได้ไปดูให้นะคะ เจฝั่งข้างในนะคะเจด้านโน้นค่ะ น้องไปบอกหัวโต๊ะเลยไปลูก สาธุค่ะ เอาเอาไปวางแล้วมาตักได้อีกนะคะตักได้อีก น้องปูหยิบ น้องปูหยิบจานมาวางทางนี้ด้วยบางทีอยากจะแยกผลไม้ อ่าคุณพี่ขาเจจะฝั่งทางนี้นะคะ ทางนี้ทางนี้ไม่เจนะคะ เราจะแบ่งไว้ให้อย่างนี้
ต้องต้องผลไม้ตักได้เลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาให้เขาเอาไอ้นี่มาให้อยู่จาน นี่ไงคะ ถ้าเอาผลไม้เอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณพี่เขาจะต้องการผลไม้ แต่ช้อนหนูไม่ได้เอามาวางไว้ให้เนาะถ้าช้อนคุณพี่ไปเอาทางนู้นนะคะ
กองทุนช่วยเหลือคนป่วยคน คนยากจน กองทุนช่วยเหลือสังคมมันก็เป็นกองทุน มาจากกองทุนเมตตาธรรม ถ้ามีกองทุน คลินิกรักษาฟันฟรี ฝังเข็มฟรี คนป่วยไปหาหมอที่ ไปหลายครั้งไม่ค่อยหายก็ ลองมาฝังเข็มก็ดีขึ้นหลายคนเหมือนกัน ได้ยินฟังหลายคนพูดเนี่ยคนจนนะเขาบอกไปทำฟันเนี่ยเขาไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวนี้ก็แพงนะทำฟันที่นี่แพงนะ แพง เมืองไทยก็ อะไรอุดฟันให้หมอบอกเท่าไหร่พันหนึ่ง